วันนี้ที่เลือกเปิดสาขาที่มาลีนนท์
ครับ ก็อ่าพอดีว่าหมอต้องการจะขยายสาขาพอดีเพราะว่าเอ่อสองปีที่ผ่านมาเปิดโรงพยาบาลนะฮะ ไอ ดี แอล เนี่ยแต่ว่าอยู่อยู่ทางฝั่งธนทีนี้มันบางคนบอกว่าไกลเพราะว่าบางคนไม่ได้บอกว่าอยากจะศัลยกรรมใหญ่อะไรอยากแค่จะฉีดโบท็อกซ์นู่นนี่นั่นนิดหน่อยนะฮะก็เลยมีเสียงบ่นว่าจะฉีดโบท็อกซ์แป๊บเดียวต้องฝ่ารถติดไปด้านฝั่งธนนะฮะหมอก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะเข้ามาเปิดในในตัวกรุงเทพนะครับพอดีว่าเอ่อพี่ทนายไพศาลเนี่ยเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายของบริษัทอยู่พอดีนะครับแล้วก็ พี่เขาอยากจะอยากจะอยากจะทำธุรกิจนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยอยากจะเป็นหุ้นส่วนอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็เลยร่วมกันเปิดสาขาตรงนี้ที่ตรงนี้ที่ที่เพราะว่าต้องเป็นเป็นตึกมาลีนนท์นี้เพราะว่า สำนักงานเอ่อทนายของพี่ไพศาลอยู่ข้างๆนี่เองนะฮะเพราะว่าเอ่อพี่เขาก็บอกว่าเนี่ยมีมีตรงเนี้ยตำแหน่งทำเลตรงนี้ว่างอยู่พอดีนะครับแล้วก็พี่เขาก็จะได้ดูแลให้ด้วยเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เลือกตรงนี้เป็นเป็นที่แรกของของฝั่งที่ฝั่งในกรุงเทพครับ
อย่างสาขานี้มีอะไรบ้างครับ
เอ่อสาขานี้เป็นเป็นคลินิกนะไม่ใช่โรงพยาบาลนะครับเพราะงั้นเราเราจะเป็นบริการหนึ่งคือผ่าตัดเล็กผ่าตัดอะไรที่ไม่ต้องดมยาสลบอ่ะเช่นการตัดหนังตานะฮะเสริมจมูกแบบง่ายๆนะครับใส่ซิลิโคนนะหรือไม่แต่แต่ที่เราเน้นคือการทำพวกเครื่องยกกระชับการฉีดโบท็อกซ์การทำฟิลเลอร์ฉีดฟิลเลอร์และก็ที่นี่เรามีที่เราเน้นคือการ drip วิตามินผิวที่เป็นสูตร customize คำว่า customize คือให้เหมาะกับคนไข้แต่ละคนเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยปัญหามันจะไม่เหมือนกันบางคนปวดหลังบางคน มีปัญหาเรื่องผิวบางคนมีปัญหาเหนื่อยง่ายอะไรประมาณนี้เพราะงั้นเนี่ยแต่ละคนเนี่ยต้องการการรักษาที่ไม่เหมือนกันเลยเพราะเนี่ยการที่เราจะเอาสารน้ำเข้าร่างกายเนี่ยแร่ธาตุแล้วก็พวกวิตามินต่างๆมันจะแตกต่างกันไปเพราะงั้นเนี่ยสาขานี้เน้นมากตรงนี้ครับ
อ่าอย่างทนาย
ครับ
เรื่องความสวยความงามกับการมาเปิดคลินิกเป็นไงบ้างครับผม
ก็เริ่มต้นก็จากคุณหมอคุณกิ่งเขามีปณิธานเดียวกันนะก็คืออยากยกระดับเสริมความงามนะเพราะว่าเราก็จะเห็นเอ่อคนที่มาใช้บริการเนี่ยส่วนมากก็จะโดนมิจฉาชีพนะแต่พูดตรงๆก็คืออย่างเช่นหมอปลอมหมอกระเป๋าคลินิกเถื่อนที่ไม่ได้มีหมอหมอจริงอะนะฮะเราก็อยากจะเป็นคลินิกที่ทำงานประสานกับโรงพยาบาลของคุณหมอและคุณกิ่ง ก็คือดูแลในส่วนนี้ให้ information ครบนะครับแล้วก็เอ่อให้หมอที่เชี่ยวชาญที่มาทำแต่ละเรื่องเลยนะฮะแล้วก็จัดการในพวกเพจ dark ๆด้วยที่ปั่นกระแสต่างๆนะที่ว่าเอ่อหมอปลอมหมออะไรเงี้ยคือให้รู้ว่าคลินิกที่เป็นมาตรฐานเนี่ยคือโดยการดูแลของบริษัททนายไพศาลเนี่ยการให้ข้อมูลผู้บริโภคชัดเจนตัวยาชัดเจนมีหมอที่เชี่ยวชาญชัดเจนมีโรงพยาบาลรองรับเนี่ยเป็นสิ่งที่เราเอ่อมีความประสงค์ที่จะขยายเป็นคลินิกแล้วก็อาจจะขยายต่อไปเรื่อยๆนะครับถ้าผลตอบรับดีซึ่งตอนนี้ก็ดีมากเพราะว่าคุณหมอเป็นคุณหมอที่เชี่ยวชาญแล้วคุณกิ่งก็เป็น เป็นผู้บริหารเป็นเจ้าของโรงพยาบาลที่เชี่ยวชาญในเรื่องศัลยกรรมโดยเฉพาะอยู่แล้วครับ
อ่ะอย่างเด่นคุณกับเอิร์ธอ่ะเด่นคุณเป็นไงบ้างอยู่ใต้ตึกเลยลงมา
ก็ แล้วก็ดีใจได้มาร่วมงาน Grand Opening ครั้งนี้ครับผมแล้วก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะครับที่ได้ดูอยู่นะครับอ่ามาเสริมความงามที่โรงพยาบาลเอ้ยที่ IDL Clinic นะครับผมเพราะว่าที่นี่ครบวงจรและเชื่อถือได้ครับผมมีทีมแพทย์เก่งๆเยอะมากเลยครับผมและผู้บริหารก็ระดับนี้แล้วก็มีทนายไพศาลที่น่าเชื่อถือได้ครับโรงพยาบาลนี้รับรองว่าไม่ทำให้ผู้ที่มาผิดหวังแน่นอนครับ
ปกติเด่นคุณดูแลตัวเองยังไงบ้าง
ก็ทุกอย่างเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกินการนอนการอ่าออกกำลังกายแต่ที่สำคัญเลยผมก็จะหลังจากทาครีมหรืออะไรก็ตามแล้วนะมันก็จะได้ไม่สุดผมก็จะมาทำของเรื่องของคลินิกเพื่อให้มันว้าวขึ้นเพื่อให้แบบดูมีมีอะไรที่น่าสนใจมากขึ้นดูน่ามองน่าดึงดูดมากขึ้นจากคลินิกเพราะว่าบางทีครีมไม่ได้ช่วยทำให้ผิวเราฟูขึ้นมาได้อะไรเงี้ยครับผมทางคลินิกก็จะสามารถช่วยได้ ครีมก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งของในในหน้าที่ของเขาคลินิกเขาก็จะช่วยในหน้าที่ของเขาในการปรับรูปหน้าหรืออะไรต่างๆเยอะแยะมากมายครับผมลองเข้ามาคุยมีอะไรที่เราไม่มั่นใจรู้สึกไม่มั่นใจในใบหน้าของเราก็เข้ามาปรึกษาที่คลินิกได้ครับ
อ่ะอย่างเอิร์ธเป็นไงบ้างกับเรื่องการดูแลผิวพรรณ
ครับผมก็จะคล้ายๆของพี่เด่นเลยครับก็จะให้ความสำคัญกับการนอนการกินออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเออรู้สึกว่าแบบมันจะทาครีมอย่างเดียวมันไม่พอเคล็ดลับหน้าเด็กยิ่งเราแบบทำงานหน้ากล้องต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะครับคลินิกก็จะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์เรามากมันจะทำให้เราแบบเปล่งประกายและแบบออร่ามากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
จริงๆเรามีส่วนไหนที่ต้องดูแลเป็นพิเศษไหมถึงให้ความสำคัญ
ให้ความสำคัญส่วนใหญ่จะเป็นเรื่อง skin ครับเรื่องผิวเออรู้สึกว่าให้ความสำคัญเป็นหลักครับกับเรื่องแบบความผิวผิวสวยอะไรเงี้ยครับใช่
อ่ะคุณกิ่งคะฝากหน่อยค่ะว่าปีนี้จะมีขยายสาขาเพิ่มไหมหรือจะมีนวัตกรรมใหม่ๆอะไรเข้ามาทางคลินิกบ้าง
ก็ฝาก IDL Clinic ด้วยนะคะ ก็ปีนี้ค่ะเราจะเราจะขยายสาขาแน่นอนค่ะ เป็นในกรุงเทพ ก็รอติดตามดูค่ะว่าจะเป็นที่ไหน
โอเคค่ะ
โอเคครับ
เดี๋ยว insert นิดนึงนะคะ
อ่ะย้ำอีกทีว่าอยู่ตรงไหนครับ
หมายหมายถึงอะไร
ย้ำอีกทีว่าคลินิก
ย้ำอีกทีว่า
ว่า location เอาสาขาล่าสุดของเรานะคะ
อยู่ตรงไหน
อยู่ที่ตึกมาลีนนท์ค่ะ ชั้นล่างนี่เอง ส่วนสาขาถัดไปคิดว่าน่าจะเป็น
ตามหัวเมืองทั่วประเทศครับก็เอ่อเอ่อตอนนี้นะครับตัว IDL นะครับโรงพยาบาล IDL นะมีหมอผู้เชี่ยวชาญนะครับเป็นจำนวนมากในแต่ละสาขานะครับแล้วก็ตามหัวเมืองต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโคราชระยองจันทบุรีเชียงใหม่สุราษฎร์นะครับซึ่งมีอยู่แล้วสุราษฎร์มีอยู่แล้วนะฮะก็น่าจะขยายเพราะว่าคุณหมอคุณกิ่งมีปณิธานที่จะให้โรงพยาบาล IDL นะฮะเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์เป็นมหาชนนะครับก็รอติดตามนะฮะหลังจากนี้นะครับจะไล่เรียงเป็นไตรมาสไปนะครับครับ
อินเสิร์ตครับ